สวัสดีครับห้องหุ่นครับ อี พี นี้ย้ายมาที่ออฟฟิศผมกันนิดนึงครับ เพราะว่าที่บ้านน่ะห้องจะเต็มอยู่แล้วฮะ นี่นะฮะ จริงเดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆเลยนะครับ เพราะเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่ได้ ดูกันไปแล้ว วิธีการประกอบเราจะไม่เสียเวลากับวิธีการประกอบดีกว่า เขาเข้าใจมีลูกเล่นใหม่ๆมาให้นะฮะ ก็คือเป็นฐานแบบแผ่นไม้แผ่นไม้เต็มๆเลยนะครับ ซึ่ง ความแข็งของไม้ก็ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ เอ่อเป็นไม้กึ่งเนื้อแข็งเนื้ออ่อนนะครับ ไม่ได้เนื้อแข็งมาก แล้วก็ ทำสีลงชแลกลงแลกเกอร์มาเท่านั้นเอง แล้วว่าจริงๆแล้วคือเขาใช่มีลูกเล่นอันนี้ต่อมาฮะ ก็คือตัวของ เป็นผ้า ออกจะเป็นแบบขนสัตว์เทียมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาที่ตัวฐาน ตัวฐานนี่ค่อนข้างที่จะ น้ำหนักเบากว่าที่คิดนะฮะ ข้างในค่อนข้างกลวง แต่ก็ดูจากตัวรูตัวโบลต์ต่างๆ ดูจากตัวเดือนต่างๆ คิดว่าก็น่าจะพอรับน้ำหนักไหว เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะ ต้องขอบอกครับว่า จีเมมาคราวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ พวกลูกเล่นวัสดุแปลกๆนะครับ พวกงานดีไซน์มาแบบเต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวโซ่ที่เอามาวางไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ ตัวของลำตัวส่วนล่างของ kaido ค่อนข้างหนักฮะ แล้วด้วยน้ำหนักขนาดนี้มันเลยต้องมีเดือยและมีแกนที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สองขานะฮะ เพื่อทำให้ฐานมันมั่นคงมากที่สุดครับ แล้วก็เสียบเข้าลงไปนะฮะ พอมาถึงจุดนี้ฮะ บอกได้ว่า เดือยก็กำลังทำหน้าที่ของมันแบบดีนะครับ ฟิตดี แล้วก็ การเสียบเข้าร่องเดือยต่างๆ ตัวของ แกนต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนาฮะ ไม่สั่นคลอนง่ายๆนะครับ ดูฮะ แน่นหนาทีเดียว จากส่วนขาก็มาเป็นส่วนของตัวผ้าคาดเอว แล้วก็ตัวเสื้อของ kaido นะฮะ ผมชอบที่การลงสีครับ เพราะว่ามีการที่ทำสีเป็น ตัวของแสงเงานะครับ เพื่อทำให้มันลักษณะ มันค่อนข้างที่จะดูสมจริง แล้วก็ยังมีอุปกรณ์เชือกจริงเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ และส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวของ part เรซินนะครับ มันก็ทำออกมาแล้วสีสันถึงอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้มีความรู้สึกที่น่าเกลียดแต่ประการใดนะครับ เขาค่อนข้างที่จะละเอียดในเรื่องของตัวพลิ้วต่างๆ ผ้าชิ้นๆต่างๆเป็นพลิ้วๆแบบนี้ฮะ แล้วก็ตัวของ texture ตัวเนื้อผ้าก็เอาจริงคือมันเป็นลอนใหญ่นะครับ มันดูไม่ได้ละเอียดมาก แต่ว่ามันสวยที่การลงสี แล้วก็ลงสีพวกของการ damage อะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะดูโอเคฮะ ส่วนตัว upper body ตัวท่อนบนครับ สิ่งที่สวยก็คือเรื่องของ texture ตัวเนื้อฮะ มันมีรอยย่นการให้สี ก็ค่อนข้างที่จะดูสวยถึงแม้ว่าในส่วนของแผลเป็นของ kaido มันอาจจะมีความขัดขัดกันอยู่บ้างในเรื่องของการให้เคลือบสีที่มันดูเงาเกินไปนะฮะ มันก็เลยทำให้อาจจะดูขัดขัดกันนิดนึง แต่ก็หยวนๆกันไปฮะ ส่วนลาย paint ของตัว kaido นั้นค่อนข้างดูสวยงามครับ แล้วพอมาถึงส่วนที่เป็นผ้าฮะ ผ้าคลุม ตัวนี้เนี่ยถ้าใครเคยเล่นของ ประกอบของที่เป็นหนวดดำของ เจ เอ็ม มาแล้วครับ มันก็จะเป็นส่วนที่หนัก ที่สุด ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มันก็ยังคงหนักอย่างนั้นอยู่ แต่ว่า เขาลดไซส์ของตัวผ้าคลุมตัวนี้ให้มันเล็กลงมานิดนึงครับ ตอนที่เสียบเดือยเข้าไปเนี่ยมีเสียงกลึกนิดนึงครับ แอบจะ หวั่นใจเล็กน้อยว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ ผมภาวนาอย่างเดียวว่าให้ตัวไอ้ท่อนบนเนี่ยวัสดุมันค่อนข้างที่จะแข็งแรง เพื่อที่จะ สามารถมีแรงในการงัดกับตัวของเดือยสำหรับตัวส่วนผ้าคลุมได้ สาเหตุที่เขาทำมามันจะต้องหนักนะ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแรงครับ เพราะว่า detail มันเป็น detail แบบละเอียดเป็นตัวขนนกแบบนี้นะฮะ แต่พอมันทำเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก แต่ว่าถ้าทำบางเนี่ยมันก็จะรักษารูปทรงไม่อยู่ฮะ เพราะนั้นเขาก็เลยต้องทำหนาและใหญ่ออกมาประมาณนี้ เพื่อให้มันดูฟูด้วยอย่างหนึ่งครับ มันก็เลยทำให้มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฮะ ตั้งแต่ประกอบของ ตัวงาน Statue One Piece มาเนี่ยครับ ผมจำได้ครับว่างานที่มันเกี่ยวกับมังกร kaido เนี่ย ผมเคยชมอยู่เป็น รู้สึกจะประมาณอันสองอันเท่านั้นเองนะฮะ มีส่วนหนึ่งที่เป็นของแจ็คโดเนี่ยทำมังกรออกมาค่อนข้างที่จะดูสวยงามในเรื่องของเกล็ดครับ แต่พอมาดูของจีเมตัวนี้แล้วเนี่ย จะบอกได้ว่าเกล็ดเขาเนี่ยมีตั้งแต่เล็กไปใหญ่ขนาดที่มันไม่เท่ากันนะฮะ อย่างเช่นตัวของ พอส่วนที่เป็นขาเนี่ยเกล็ดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กแล้วก็ไล่ไปใหญ่ การลงสีน่ะขอบอกว่าเด็ดดวงครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าสวยจริงฮะ มาดูส่วน part เรซินเขาสิฮะ ใสกิ๊กเลยนะฮะ แล้วก็มีความ เล่นสีสันในส่วนของตัวโค้งตัว curve ต่างๆ ค่อนข้างที่จะดูงานโอเคเลยผมนึกถึง S ตัวหนึ่งที่ผมมีนะฮะ งาน เอฟเฟกต์แบบเอ่อเรซินใสเนี่ย ค่อนข้างสวยงามเหมือนแบบนี้เลยฮะ สวยมากฮะ พอประกอบมาถึงจุดนี้ฮะ เดือยที่คิดว่าน่ากลัวคือตัวตัวเดือยของตัวมังกรตัวนี้ฮะ เพราะเนื่องจากว่าตัวขนาดเดือยน่ะมันก็ไม่ได้เล็กนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ลักษณะของการ attach หรือการประกบมันกับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันก็ยังดูเสียวไส้ฮะ แล้วก็พอมาถึงตัว magnet ของตัวนี้เนี่ยมีการขยับได้เล็กน้อยนะฮะไม่ได้แน่นมาก แต่ก็ไม่ได้ตก แต่มันก็ค่อนข้างแอบเสียวนะฮะเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาเจอส่วน part ที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงฮะ ในส่วนของลำตัวมังกรตัวนี้เนี่ยคือมันจะต้องเข้าเดือยตรงนี้นะฮะ ซึ่งพื้นที่ในการล็อกของมันมันต้องพอดีมากๆแล้วก็มาบรรจบตัวนี้ทำให้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาครับแล้วก็ต้องใช้แรงในการกดหน่อยแล้วก็ใช้แรงในการผลักองค์ประกอบตัวอื่นเช่นลำตัวของ kaido ตัวนี้ออกไปข้างหน้าหน่อย แล้วก็ดันให้มันเข้ากับเดือยตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันเลยต้องกังวลถึงสามส่วนนะฮะ ค่อนข้างยากครับอย่าใช้อารมณ์กับมันครับค่อยๆดันค่อยๆพลิกจุดต่างๆแล้วก็สุดท้ายมันก็จะเข้าล็อกของมันครับแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงฮะ อีกส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างขัดใจในดีไซน์ของ เจ เอ็ม ก็คือเรื่องพวกของ posture ที่มันดูแล้วเวลาประกอบเนี่ยฮะอย่างเช่นมือเนี่ย มันเป็นการทิ่มลงใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องใส่แล้วก็โดยมีการที่ magnet ยึดอย่างเดียวแล้วก็มันค่อนข้างที่จะ ท้าทายกับแรงโน้มถ่วงครับแล้วก็ในการที่ เอ่อ ถ้าสมมุติมีการทำความสะอาดหรืออะไรก็ดีต้องระวังนะฮะไม่งั้นมันจะตกลงมาได้เช่นเดียวกับตัวนี้เลยฮะถ้าใครเคยดูวิดีโอเกี่ยวกับ การต่อ J kaido เจ เอ็ม มาก่อนแล้วเนี่ยจะเห็นมีมีคนหนึ่งฮะเขาทำหัวนี่ตกมาแซะแตกเลยฮะเพราะแบบเดียวกันครับคือหน้ามังกรมันทิ่มลงมากับพื้นนะฮะ แล้วก็ตัวรับน้ำหนักมันก็คือมีเพียงแค่ magnet ตัวเดียวฮะแต่ไม่เถียงครับว่ามังกรน่ะแม่งโคตรสวยนะฮะ detail รายละเอียดตั้งแต่ในปากฟันการให้สีของลิ้น ตัวฟันตัวหน้าตัวอะไรก็แล้วแต่ตัวเกล็ดต่างๆเนี่ย สวยฮะแต่ว่า แม่เหล็กหรือตัวไซส์ของแม่เหล็กนี่จริงๆแล้วน่าจะใหญ่กว่านี้ได้แล้วก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีกว่านี้นะฮะอันนี้น่ากลัวฮะ ท้าทายดีฮะ เราก็มาถึงส่วนหัวครับประกอบไม่ยากครับแต่ว่าค่อนข้าง sensitive ตรงที่เรื่องของผมของ kaido ส่วนนี้แหละครับส่วนใบหน้านั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นมาตรฐานนะครับถ้าใครเคยเล่นของ Last Sleep เนี่ยหัวอาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึงครับแต่ว่าผมแอบชอบของ Last Sleep มากกว่านิดนึงฮะนอกจากนี้เขายังให้อุปกรณ์ที่เสริมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแม่เหล็กเพิ่มเติม แท่นยางรองแล้วก็พวกอีพ็อกซี่ครับเพื่อเอามาให้ตัวเดือยที่ไม่แน่นก็เสียบอีพ็อกซี่ใส่อีพ็อกซี่เข้าไปนะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็โดยรวมๆครับดูออกมาแล้ว kaido ค่อนข้างที่จะดูใหญ่อลังการครับแต่ว่าก็ยังคงมีความเสียวของ part ต่างๆอยู่ มากมายฮะ แล้วก็ งานดีไซน์องค์ประกอบนะผมให้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ส่วนของ Acting posture ของ kaido นะมันค่อนข้างที่จะดู old fashion เป็นนิดนึงครับ ดูอาจจะไม่น่าตื่นเต้นถ้าเปรียบเทียบของ Last Sleep ผมตื่นเต้นของ Last Sleep มากกว่านะครับ แต่สำหรับของ เจ เอ็ม ชุดนี้แล้วมันเนียน แล้วก็มันเนียบตรงพวกงาน detail ต่างๆ ซึ่งถ้าใครเป็นนักสะสมของ เจ เอ็ม อยู่แล้วก็อดไม่ได้ครับ ที่จะต้องเอา Kaido เจ เอ็ม ตัวนี้เข้ามาอยู่ในห้องหุ่นของคุณนะครับ บางครั้งก็ต้องเลือกครับ ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าตัวเดียวกันแต่ว่าซื้อมีหลายค่ายเข้ามาเต็มตู้เลยฮะ